น้องที่โดดร่มด้วยกันโทรศัพท์มาบอกว่าพี่ชัชเกิดอุบัติเหตุ ก็ทราบอาการเรื่อยๆว่าอาการหนักมากถึงขั้นจะต้องผ่าตัดเพื่อรักษาชีวิต อันนี้พี่จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันที่พี่น่าจะไปตรวจราชการกับกับท่านรัฐมนตรีที่จังหวัดชลบุรี ก็มี น้องที่โดดร่มด้วยกันโทรศัพท์มาบอกว่าพี่ชัชเกิดอุบัติเหตุ อาการหนักมาก ถึงขั้นจะต้องอาจจะต้องผ่าตัด เพื่อรักษาชีวิต พอมาถึงตรงจำได้ว่าบางนา ก็เลยลงกลางทางแยกเพื่อที่จะไปดูพี่ชัชที่จังหวัดประจวบค่ะ
ก็วันที่เกิดเหตุนะครับเป็น วันที่ไปโดดร่มทบทวนที่ค่ายนเรศวรเผอิญมี เหตุการณ์หลายๆอย่างมาประจบกันทั้งสภาพอากาศนะครับซึ่งซึ่ง ค่อนข้างที่จะมีลมที่ จะแปรปรวนนิดนึงแล้วก็สภาพอุปกรณ์นะครับซึ่งเกิดการ error นะครับเครื่องเตือนความสูงนะครับไม่ไม่ดังแล้วก็สภาพของคนนะครับซึ่งอาจจะด้วยความเหนื่อยที่ โดดมาหลายจัมป์นะครับแล้วก็เป็นวันสุดท้ายก็เลยเลี้ยวต่ำมานิดหนึ่งแล้วก็กระแทกพื้นนะครับก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับซึ่งพอเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พยาบาลก็ได้นำขึ้นรถแล้วก็ส่งที่โรงพยาบาลหัวหินทำให้การรักษาเบื้องต้นเนี่ยเป็นไปอย่างทันเวลานะครับ รู้สึกตัวมาก็ก็คิดว่ามีแค่อาการขาหักก็จนมารู้ที่หลังนะครับว่า มีอาการ หลายอย่างนะครับที่เกิดจากอุบัติเหตุทั้งเส้นเลือดหัวใจนะครับที่ที่มีอาการปริ นะครับต้องต้องใส่ขดลวดประคองไว้นะครับเพื่อไม่ให้ เส้นเลือดเส้นนั้นแตกนะครับแล้วก็หลังนะครับหลังส่วนล่างนะครับหักไปสามข้อนะครับก็มีการผ่าตัดแล้วก็ใส่เหล็กดามไว้นะครับหลังจากนั้นก็รักษาขานะครับที่หักทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ที่หนักก็คือขาด้านขวาเท้าด้านขวานะครับจะมีอาการเท้า เป็นแผลเปิดนะครับซึ่งก็ต้องรักษาอาการแผลเปิดแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็อาการก็หนักอยู่ครับ ช่วงที่อยู่ ไอ ซี ยู สี่สิบสอง วันนะครับไม่มีวันไหนที่คุณรวย เขาไม่ได้ไปนะครับแล้วก็ไม่มีวันไหนที่ที่ไม่ได้เห็นหน้าให้กำลังใจตลอดว่าเราต้องสู้ แล้วก็ต้องอยู่กับเขาแล้วก็ต้อง ต้องต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับคุณรวยเขา ทำให้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ กระทั่งการสวนอุจจาระนะครับซึ่งเรา ไม่คิดว่าเขาจะทำ นะครับแล้วเขาก็ทำได้แล้วก็ไม่มีท่าทีที่จะรังเกียจอะไรเลยที่ที่จะทำนะครับแล้วก็นอนอยู่ที่โซฟาข้างๆเตียงคนไข้ตลอดเวลานะครับแล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับ ก็คงไม่มีอะไรนะครับนอกจาก ขอบคุณนะครับขอบขอบขอบคุณขอบคุณมากแล้วก็ ขอโทษนะครับที่มันเกิดเรื่องขึ้นที่มันทำให้ความวุ่นวายขอโทษที่ เวลาที่ผ่านมาที่ไม่ได้ดูแลนะครับก็ สัญญาว่าจากนี้ ต่อไปก็จะช่วยดูแลคุณรวยให้ดีที่สุดครับก็ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ
อีกสักหมื่นหน อีกสักหมื่นครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนวันนี้ขอพูดสักที ดีใจที่พบเธอ